สวัสดีครับ พาชมปลาดุกชุดพิเศษครับ นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นเหมาเบิดเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ไว้วางใจครับ อย่างแบบด่วนๆให้เลยครับก็จะ ดำน้อยหนึ่งนะครับเนาะพอดีบางจังหวะผมก็ไป ขายบ่ได้มาเบิ่งครับเนี่ยมันจะดำนะครับเนาะ แต่ก็พยายามอย่างให้งามที่สุดครับ เดี๋ยวมันออกมาก็จะเงาจะงามกว่านี้จักหน่อยนะครับเนาะ พอดี ผมออกมาขายผู้เดียวครับทั้งขายทั้งอย่างมันก็จะบางจังหวะบ่ได้มาพลิกก็จะดำนะครับเนาะ มื้อนี้ไก่กะ เหลืออยู่ครับนี่เหลืออยู่หน่อยนึงครับกับข้าวกะเหลือครับผม เดี๋ยวรอเก็บตัวจักหน่อยครับ ลบให้ปลาก่อนครับเพื่อสิเอาปลาก่อนครับนี่ ครับพลิกไปพลิกมาครับ ถ้าไฟแห้งแห้งต้องพลิก ไว้ครับแล้วก็ ลบลบไฟให้เป็นน้ำครับ ต้องใส่ประสบการณ์จักหน่อยอย่างปลานะครับเนาะ แล้วก็ต้องพลิกเป็นพร้อมครับพี่น้องครับนี่ พี่น้องบางคนเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็อยากพลิกซอยครับเนาะเพิ่นยกบ่เป็นก็ไม้ทะลุออกมาครับ ต้องกะน้ำหนักให้ได้ครับ นี่ครับผมขายอยู่บางเก้าครับผมซอยบางแวกร้อยสี่เขตภาษีเจริญนะครับเนาะ เห็นเซเว่นบ่ครับพี่น้องครับ ทางรถเข้ามาครับเนาะผมอยู่นี่แหละครับนี่ยืน ตากแดดหนาดำอยู่นี่แหละครับ <laughs> ยามมื้อเช้าครับหกโมงครึ่งถึงประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับเนาะ มาเบิ่งปลากันต่อครับ นี่ครับเห็นบ่ครับมันออกมาเขาจะเริ่มงามเนาะครับเนาะ เริ่มดูน่ากินขึ้นมา ถ้ายืนย่างอย่างเดียวยืนคุ้มอย่างเดียวเนี่ยมันสิ สิงามกว่านี้ครับเอาง่ายๆนะครับเนาะ แต่ว่านี่ก็ตามหน้างานจริงเลยครับ ทั้งขายทั้งย่างก็เป็นธรรมดาครับบางทีจังหวะก็บ่ได้มาพลิกนะครับเนาะ นี่ครับข้างบนก็จะมีพัดลมซอยดูดควันครับ ถ้าอากาศนิ่งหรือว่าลมบ่แห้งก็จะดูดขึ้นดีนะครับเนาะ สังเกตมันควันขึ้นไปครับ ประมาณนี้เลยครับ พลิกดูๆครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้เดี๋ยวครับผมขายของให้เพิ่นก่อนครับแป๊บเดียวครับผม ฟึบ อ้าวครับกลับมาอีกรอบหนึ่ง เบิร์ดละครับป่าเพิ่นก็เอาไปแล้วครับเนาะเหลืออีกเจ้าหนึ่งรอเพิ่นมาเอาครับ กับข้าวเหลือหนึ่งถุงครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเนาะผมก็ยังขายของอยู่คือเก่าครับสวัสดีครับผม